อู้คาปิบาร่าครับผม สัตว์ในตำนานนะครับ ทุกคนรู้จักไหมครับ ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว สัตว์เอ้ยดัง
เอมี่เอมี่รู้จักไหมเนี่ย
อันนี้ดังมาก
ตัวใหญ่มากมันเหมือนหนูมากเลย
สวัสดี
เอมี่รู้จักไหม
ฮะ
มันชื่ออะไรนะเอมี่
มันมีหลายสีไง มันเลยเป็น มันก็มีหลายสี
อ่า
อันนี้สีดั้งเดิมของมันมั้ง
ไหนสวัสดีพวกนายก่อน
เนี่ยมันเป็นสีขาวเหรอ เออจริงด้วยมันเป็นสีขาว คาปิบาร่าสีขาว แต่เราเจอสี ภาพไม่ตรงปก
มันบอกว่าสวัสดีเจ้านุช
มันภาพไม่ตรงปกเนาะ นี่มันหาวเฟซมันหาว
ไหน
ไอตัวนี้หาวเมื่อกี้โหมันเหมือนหมาเลย
มันอื้นจังเลยมัน
คาปีบาร่า
ไม่อื้นแบบ
นายชื่ออะไรเนี่ย
เรียกมา อย่างเงี้ย จิบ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 
อันนี้หนูยักษ์หนูใหญ่ครับ เป็นสัตว์ฟันแทะประเภทเดียวกับหนู ไม่มีหาง
ถ้าเราขึ้นรถอะมันจะมีคนพูดวอลบอกตลอดเวลาแต่มันจะแพงกว่า
ขับถ่ายฉี่พันมาอยู่ในหน้าอกนู่นครับ บ้านก็อยู่ด้านในเดินกันแล้วกันติดกันติดกันติดมานี่ครับ
เฮ้ยมันยืนอ่ะ มันกำลังไปกินน้ำนะครับผมนะตอนนี้
อยู่ นะครับตามปกติเราโชว์
มันมีตัวไหนเล่นน้ำไหม
สองรอบแล้วตอนนี้โชว์รอบเดียวรอบสิบโมงบ่ายโมงไม่โชว์แล้วนะเนื่องจากว่าลูกกินนมเลย
มีแค่นี้แหละเบื่อ ไม่มีอะไร มากมาย